เนี่ยที่เขาบอกหากันยากหากันเย็นนะ ไมล์แค่หกหมื่นกว่านะครับลูกค้าสำหรับใครที่กำลังหา Ventury นะ เจ้านายผมพยายามหามาให้แล้วนะครับผมนี่สวยๆเลยตัว front กลางเป็น เจ วี ซี ด้วยครับผมนะ ดูสภาพให้ดูสภาพเป็นไงมาดูเบาะข้างๆให้โชว์ความสวยหน่อยนี่ไง สวยกิฟสวยกิฟนะครับนี่ใครที่บอกว่า Ventury กำลังขาดตลาดนะครับผมผมบอกเลยว่าเจ้านายผมหอหาได้นะครับผมนี่สภาพนี้เลยสวยๆนะสภาพโดยรวมสวยสมบูรณ์นี่ Ventury ตัว G นะครับผมนะตัว G ถ้าเป็นตัว V อาจจะเป็นไฟลูกแก้วสองดวงนะแต่เป็นตัว G นะประตูเปิดได้ซ้ายขวาเหมือนกันครับลูกค้านะเป็นประตูดูดนะครับอ่าไปดูสภาพเบาะหลังกันบ้างเบาะแท้ต้องยิงช็อต Ventury นี่อย่างนี้ครับผมนะตรงตำราและเบาะหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับผมสำหรับคู่หน้าเนาะนี่สภาพโดยรวมสวยสะอาดนะครับผมพรมกระดุมไปด้วยนะลูกค้านี่เห็นไหมถ้าไปติดเองก็หลายตังค์นะสี่ห้าพันมีแน่นอนนะครับผมสำหรับพรมกระดุมนะเกรดนี้ด้วยแอร์ตอนหลังก็มีมาครบครับลูกค้านะใช้งานได้ปกติไม่มีตรงไม่มีตันไม่มีเขม่าหรือไม่มีคราบอับแต่อย่างใดและผ้าม่านรอบคันอีกต่างหากสำหรับคันนี้นะครับบั้นท้ายก็สวยครับผมไม่มีโดนนะลูกค้านะช่องฟงช่องไฟทุกอย่างกริบเลยผมเช็คให้เรียบร้อยแล้ว แต่ดูเปิดมาสิอ่าเบาะหลังก็ยังใหม่ๆนะครับลูกค้านะไหนดูองศานี้ไงสวยจัดนะครับผมแล้วเบาะหลังถ้าต้องการขนของก็พับได้นะลูกค้าแล้วก็ปิดขึ้นมาเหมือน Fortuner นึกออกไหมพับเบาะลงไปแล้วก็พับ พาดด้านข้างขึ้นมาแล้วก็มาห้อย กลับไปตรงนี้เห็นไหมเห็นแง่งๆไงเห็นแง่งนี้ไหมเออใครต้องการ Toyota Ventury หรือตามหารถตู้ใช้ในครอบครัวอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผมนะกับ Ventury ตัว G นะสีขาวๆนวลๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำครับผมสีเดิมๆบางๆด้วยนะใครต้องการดูความจริงก็แวะเวียนเข้ามาได้เลยนะครับผมนะที่กฤษฎากู๊ดคาร์